วิธีป้องกันทารกเป็น overfeeding ทำอย่างไรบ้างนะคะสำหรับการป้องกันที่จะไม่ให้ลูกกินนมมากเกินไปหรือภาวะ overfeeding เกิดขึ้นก็คือคุณแม่อย่าให้นมทุกครั้งที่ลูกร้องไห้ เมื่อลูกร้องไห้เนี่ยเราต้องหาสาเหตุก่อนนะคะว่าลูกร้องไห้จากอะไร ไม่ใช่นึกถึงแต่เรื่องของความหิวของลูกอย่างเดียว ผ้าอ้อมเปียกชื้นไหมแมลงสัตว์กัดต่อยไหมอากาศร้อนหรือเย็นเกินไปหรือเปล่า ให้แก้ไขที่สาเหตุนี้ก่อนนะถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ดีขึ้นแล้วครบเวลาลูกกินนมนะคะก็ควรที่จะให้การให้นมก็คือให้ในปริมาณที่เหมาะสมตามน้ำหนักของลูก ถ้าดีที่สุดนะคะ ให้กินนมจากเต้าเนี่ยจะช่วยป้องกันภาวะ overfeeding ได้ดีมากๆเลย แล้วก็เมื่อลูกอิ่มแล้วนะคะ คุณแม่อย่ายัดเยียดหรืออย่าให้ลูกกินนมมากจนเกินไป เพราะหากรับเกินไปก็ส่งผลทำให้เกิดภาวะนี้ได้รับมากก็เพราะก็ขยายใหญ่มากกินนมมากนะทำให้เกิดภาวะ overfeeding ได้ง่ายนั่นเองค่ะ แล้วก็หลังจากที่ลูกกินนมไปแล้วเกิดอาการอาเจียนหรือว่าสำรอกนมออกมานะคะภายใน 30 นาทีหลังจากที่ลูกกินนมไปเนี่ยไม่แนะนำให้คุณแม่ให้ลูกนอนราบทันที แนะนำว่าให้จับเรอก่อนในช่วง 3 เดือนแรกนะแล้วก็ให้นอนหัวสูงเล็กน้อยประมาณสัก 30-45 องศานะคะในช่วงหลังจากที่ลูกกินนมใหม่ๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถป้องกัน overfeeding ได้ค่ะ